สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ ผมโฟนะครับโฟโมสครับแล้วก็
ผมอุ้มครับผม
อันนี้ก็ พอดีได้มีโอกาสได้แวะมาที่บ้านแสนรักนะครับของพี่แจ้ดนุพลก็เลย แอบหยิบของสะสมนะฮะมาให้เซ็นนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็เป็นแผ่นเสียงครับอันนี้เพิ่ง reproduct ออกมาใหม่ก็เลย ซื้อมาแล้วก็เอามาให้พี่แจ้เซ็นนะฮะอันนี้เป็นอัลบั้มเพชรนะฮะที่มีเพียงสบตามี รักใน C major อะไรอย่างนี้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นเขิน นะฮะอัลบั้มที่4เนาะ ก็เป็นอัลบั้มที่พี่แจ้มา ครั้งแรกด้วยนะฮะของอัลบั้มของ Grand X เองนะครับก็จะมีเพลงเขินมีใกล้ตาไกลใจอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าถามถึงความรู้สึกว่าทำไมถึงชอบพี่แจ้เหรอครับก็ เท้าความไปตั้งแต่เด็กๆเลยครับตั้งแต่แบบประถมอะไรอย่างนี้ก็คือ ตั้งแต่ คือพ่อแม่ครับเขาซื้ออัลบั้มรวมฮิตของนิติทัศน์มาแล้วก็เพลงแรกที่รู้จักพี่แจ้คือที่สุดของหัวใจ อยู่ในอัลบั้ม2เนาะของขวัญนะฮะปี29ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ เป็นคนชอบ electric piano อยู่แล้วครับแล้วพอมาเจอเสียงเพลงอันนี้ก็แบบโอ้ ละมุนแล้วแบบทุกอย่างดีไปหมดเลยครับ แบบ ฟังครั้งแรกแล้วก็แบบโอ้ต้องตามหาฟังว่า คนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับตั้งแต่ประถมเป็นต้นมาก็เริ่มพยายามหางานของพี่แจ้มาสะสมเรื่อยๆตอนนี้ก็ขาดอยู่ประมาณ น่าจะ 2-3 ชุดอะไรอย่างเงี้ยครับนอกนั้นก็จะครบแล้ววันนี้ก็เลยถือโอกาสแวะมาครั้งแรกแล้วก็เอามาให้พี่แจ้เซ็นเกือบครบเลยครับ ครับผม
ร้องเพลงโชว์หน่อย
<laughs> ร้องเพลงโชว์หน่อย ถ้างั้นก็ที่สุดของหัวใจก็ได้ครับก็ หากค่ำคืนนี้ หัวใจไม่แหลกยับเยินเสียก่อน จะไปอ้อนวอนขอเธออย่าตัดรอนรอก่อนวันพรุ่งนี้ เคืองกันเรื่องไร รักกันด้วยเหตุใด ฉันยังไม่เข้าใจ เพราะฉันใช่ไหม หรือเธอเปลี่ยนไปใหญ่ถึงไม่เหมือนเดิม ประมาณนี้ครับผม
เชื่อฉัน
เชื่อฉัน อ่ะไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง เจอและทำให้ฉันต้องผิดหวังอกฉันแทบพังใครมาเปลี่ยนใจเธอ แต่ต้องเจอกันอยู่ทุกวัน สักคำเธอยังไม่ยอมทักทาย ดวงใจฉันแตกสลายเธอยิ้มสบายคงจะพบใครใหม่ ถ้าหัวใจอ่ะเพียงสบตา
สบตา
ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ ครุ่นคิดวุ่นวายไม่คลายสับสน จะขอติดตามด้วยความอดทน ถึงเดินตากฝนยอมทนตามเธอ <laughs> น่ารักน่าถนอมคิดตรอกใส่ใจ ส่งยิ้มให้ไปแน่ทำไม่สน
เดี๋ยวจะพาเข้าร้านเลยดีกว่าอย่างนี้
<laughs> หากแม้นเปลี่ยนใจขอเดินด้วยคนได้ไหมฮะ <laughs> ถึงเดินตากฝนยอมทนตามเธอ อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอดื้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 อ หัวใจมันเผลอรักเธอเต็มส่วง หากได้เธอนั้นมาเป็นคู่ควง แสนสุดจะห่วงรักเดียวตลอดไป รักในวัยรุ่นคือรักครั้งแรกแอบแฝงด้วยความร้อนแรง แม้ตัวเธอจะเดินหนีแสนไกลห่างแต่ว่าฉันไม่หยุดรักเธอ แอบแวะมารบกวนอีกรอบครับ
ฮะ เซ็นเหรอ
เปล่าพอดีพี่เขาถ่าย
อ๋อ
วิดีโอ ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้
ขอบคุณน้องเอาแผ่นมาเซ็นเยอะแยะเลย
พี่เขา
เห็นแล้วก็ดีใจนะครับ สวัสดีทุกคนที่ดูวิดีโอเดี๋ยวนี้นะครับ ว่างก็แวะมาเที่ยวบ้านแต่ละมหาพุทธเจ้าได้ หรือไม่ก็ไปดูคอนเสิร์ตปีนี้ <laughs> วันเสาร์ที่3
วันที่เท่าไหร่นะฮะวันที่เท่าไหร่นะ
สิงหาคมนะครับ
ล็อกที่หรือยังครับปีนี้
เขากำลังจะเปิดเร็วๆนี้